ที่บอกผมอยู่ใกล้ชิดกับมะมากที่สุดท่านพี่น้องอันนี้ขออนุญาตสำหรับคนที่เป็นแม่ทุกคนผมเคยถามเขาครั้งหนึ่งว่ามะเลี้ยงลูก16คนยากไหมเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็บอกว่าถามทำไม เลี้ยงพวกเองที่เป็นผู้ชายเนี่ยยากกว่าเลี้ยงผู้หญิงอีกถามทำไมมะมะบอกว่าเลี้ยงลูกผู้ชายเนี่ยเลี้ยงยากกว่าลูกผู้หญิงอีกนะยากตั้งแต่ไหนพวกเองดูดนมก็ดูดไม่เหมือนผู้หญิงแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องหยาบนะเป็นเด็กเนี่ยนะคือให้รู้ว่าคนที่มีลูกที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายและยิ่งพวกผมผู้ชายเยอะด้วยนะมะบอกพวกเองเนี่ยเลี้ยงยากกว่าผู้หญิงอีกโอเคนั่นเรื่องหนึ่ง แล้วถามว่าแล้วดีไหมล่ะลูกผู้ชายลูกผู้ชายค่อนข้างจะสนิทกับใครสนิทกับเมาะกับย่อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีคุยผมจำความได้ว่าชีวิตผมเลยนะนั่งคุยกับย่อนะถ้าถามคำไม่เกิน100 คำ10 คำไม่รู้จะถึงเปล่าไม่มีหรอกย่อไปนู่นกันย่อมานี่กระโดดขี่คอแบบเด็กรุ่นใหม่ไม่มีกินข้าวแบบจานนัดบอกแหละถ้าย่อมาอิ่มดูโทรทัศน์อยู่ย่อมาปวดท้องถ้านอนอยู่ย่อมาหลับตาแต่เขาจะมาห่มผ้าแล้วเขาก็จะหอมแล้วเขาก็จะบอกอะไรเราแล้วผมเป็นคนนี่ว่าผมนอนแขนมะมาตลอดจานนัดมีลูก7โชคดีมีแฝด2ท้องผมนี่7แบบไม่มีแฝดเท่ากันแต่ผมนี่ลูกคนแรกนอนแขนนี้มีคนที่สองนอนแขนนี้คนที่สามนอนหน้าอกลูกผม3คนนอนแบบนี้ถามทำไมผมนอนแบบนี้เพราะผมโตมาผมนอนแขนมะผมมา